สวัสดีครับ อยู่ในช่องสีดอโพเงินครับผม โอ้วันนี้เรามา ถ่ายพ่อพายครับผมพ่อพายสองเมืองครับผม เป็นช้างงา สวยครับผม นี่ช้างก็ ไม่ได้ถ่ายใกล้นะครับ ถ่าย ไกลอยู่ครับผม โอ้ดูน้อง ถูกฝนครับผม ถูกฝนสองสามวันแล้วครับ บรรยากาศก็เย็นนะครับนี่ร่ม ร่มเย็นมากเลยครับผมลม พัดครับผมลมพัดแรงด้วยนะครับ โอ้ ดูน้องทำใส่ครับผม เพราะว่านานๆ ได้มาถ่ายครับผม ที่ก็ไม่แฉะเหมือนอยู่ในบ้านนะครับผมเหมือนอยู่ผูกอยู่ในบ้านนะครับผมเพราะว่า ผูกได้กว้างครับผมผูกได้ไกลกว่าอยู่ที่บ้านหลักบ้านนะครับผม โอ้ดูต้นไม้นะครับผม ร่มรื่นมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดู มีด้วยกันอีกหลายเชือกไหมครับนี่อยู่ ในป่านี้ตรงนี้ครับผม มีอีกหลายเชือกไหม โอ้ เชือกที่สองใครเอ่ยครับเนี่ย เชือกที่สองโอ้โหเห็น อยู่ไกลๆนึกว่าเป็นรถถังครับผม ที่แท้ก็เป็นแม่ขันเงินของเรานะครับ โอ้โหแม่ขันเงินมาอยู่ตรงนี้เอง ไม่คิดถึงน้องน้องโพเงินเลยนะแม่ขันเงิน เคยอยู่ด้วยกัน ไม่คิดถึงกันเลยแหละแม่ขันเงิน โอ้ได้อยู่ ในป่าแล้วครับ ไปเนาะดูแม่ขันกินอะไรครับผม โอ้ กินต้นสับปะรดครับแม่ขันเงิน กินต้นสับปะรด โอ้ กินเก่งนะครับแม่ขันเงินของเราที่กินเก่ง ดู ตัวกลม ตัวกลมเลยนะ ตอนกลางวัน แม่ขันนี่ก็จะมาอยู่ที่นี่ครับผมแต่ตอนกลางคืนแม่ขันก็จะเปลี่ยนที่ไปอยู่ที่หน้าบ้านของ ควรไหลครับผม หน้าบ้านของควรไหล ดูครับผม ดูน้องแม่พวง แม่ขันเงินของเราอ้วนมากเลย โอ้โห โอ้โหดูปั้น ปั้นท้ายของแม่ขันของเรานะครับผม ที่ผูกของแม่ขันก็ไม่ค่อยแฉะนะครับนี่โอ้น่าอยู่จังเลยครับนี่ ไม่ค่อยแฉะครับผม
อะไรเนาะ โอ้โห เจ้าสีดอโพเงินของเรานี่เองนะครับผม สีดอ โพเงินนี่เองครับ
โอ้ กินหญ้าจะไม่สนใจเราเลยนะครับนี่แม่ขันของเราเนี่ย ไม่เหมือนช้างตัวผู้นะครับที่กินแล้ว เราจะไม่ได้เข้าใกล้อย่างนี้ครับผม เพราะว่าเราต้องเซฟตัวเองไว้ครับผมไม่เหมือน
นี่ครับ เรามาดูเบื้องหลังนะครับมาดูเบื้องหลังนะครับ เอาทำไมไปไหนแล้ว ไปไหนเนาะนั่นเนาะ ตัว
อันนี้ก็ เป็นเชือกที่สามนะครับผมพลายชัยมงคลน้อยโอ้โหเป็นช้างงานะครับผม แตกต่างกับน้องสีดอโพเงินนะครับเพราะว่าน้องสีดอโพเงินนี่ ไม่มีงาเหมือน น้องมงคลนะครับผม เพราะว่า เป็นช้าง สีดอครับผม เพราะว่าเป็นช้างสีดอจะไม่มีงาเหมือน พี่ ชัยมงคลน้อยครับผมอันนี้ก็อยู่ประมาณอายุประมาณสิบปีครับควรหลายว่าอายุประมาณสิบปี ของน้องโพเงินนี่อายุแค่แปดปีครับผม โอ้ สงสัยพ่อควรมาทิ้งหญ้าให้ครับผมนี่ โอ้มีแต่ป่าป่าหญ้าสวยๆแล้วครับนี่ โอ้กินอย่างอร่อยแล้วครับผม เราก็จะไม่ได้เข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่าเป็นช้างเพศผู้ครับผม เราก็คอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลาครับผม เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของของเขาครับผม แต่กับน้องสีดอโพเงินนี่เราเข้าใกล้ได้ เพราะว่าเป็นเจ้าของครับผม โอ้ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ควรหลายก็จะเอากลับบ้านนะครับ พี่ขันแม่ขันเงินกับ น้องมงคลน้อยเนี่ยครับผม สวยมากเลยครับเชือกนี้ครับผม นิสัยดีด้วยครับ นิสัยดีด้วยครับ ที่อยู่ก็ ร่มรื่นมากเลยนะครับนี่ร่มรื่น โอ้ โอ้งาใหญ่มากเลยนะครับนี่ ดูไกลๆยังใหญ่ขนาดนี้เลยครับผม ถ้าดูใกล้นี่โอ้โห อันนี้ก็เป็นช้า ช้างของพ่อพายหลายนะครับผม ท้ายคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ